โอเคครับ สวัสดีครับ แบงค์จาก FPVthai นะครับ จะสอนวิธีการใช้ชุด Meteor85 นะครับ Remote Radio Master Boxer ELRS นะครับ แล้วก็แว่น Cobra L นะครับ โอเค อันนี้ส่งให้คุณ My Mate Nate นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดรีโมทก่อนนะครับ ก่อนเล่น
Welcome to HTX.
รีโมทเป็น ตัวใหม่ล่าสุดของRadio
Throttle warning.
Master นะครับ กระทัดรัดเล็กนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะปุ่มที่เราจะใช้บนรีโมทนะครับ เราจะมีปุ่ม arm นะครับ ก็คือ start เครื่องนะครับ start stop ตรงนี้นะครับ โหมดนะครับ มี angle horizon แล้วก็ acro นะครับ ตัว angle เนี่ยก็คือโหมดเริ่มต้นนะครับ horizon ตีลังกาได้ acro นี่คือ manual นะครับ ส่วนอันนี้มี buzzer นะครับ ล่างสุดโดรนจะดังตืดๆๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ flip over crash นะสมมติว่าโดรนคว่ำอยู่นะครับ เราสามารถปัดปุ๊บ arm แล้วก็ขยับ stick ข้างขวานะครับ ให้โดรน flip กลับมาได้นะครับ ทีนี้ปุ่มนี้นะครับไว้ reset เวลา ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 5 นาทีนะครับตั้งไว้ที่ 5 นาที reset ทุกครั้ง เราจะได้เตือนเวลาโดรนบินถึง 5 นาที เพราะว่าถ้าบินมากเกินไปแบตอาจจะเสื่อมได้นะครับ โอเค เจ้าโดรนตัวนี้นะครับ ใช้แบต 450 มิลลิแอม 2S นะครับ แบตเนี่ยเต็มที่ 8.4 นะครับ หมดที่ประมาณ 7.4 โวลต์นะครับ เวลาใส่ก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ จุ๊บนะ แล้วก็เสียบปลั๊ก ตัวแว่นนะครับ เป็นแว่น Cobra L นะครับ Analog สามารถที่จะอัปเกรดเสาแล้วก็ตัวรับสัญญาณได้นะครับ มีช่องใส่ Memory Card นะครับ สามารถใส่ Memory Card เพื่อบันทึกภาพในแว่นจากโดรนนะครับได้ ก็แบตที่ใช้เป็นแบต 18650 1 ก้อนนะครับ สามารถชาร์จแบตผ่าน USB Type C ได้นะครับ ก็ใช้อันนี้ชาร์จแบตหรือว่าใช้ power bank power ตัวนี้ให้มันใช้งานได้นะครับ ปุ่มข้างบนนะครับ มีปุ่มเปิด ปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็โหมดนะ เราใช้แค่เปิดอย่างเดียวนะส่วนใหญ่ เปิดปุ๊บ เปิดแล้วก็บันทึก 2 อย่างนะโอเค ทีนี้ปุ่มนี้นะครับ กดค้างเพื่อ search หาตัวช่องสัญญาณนะครับ ก็เราก็จะเสียบโดรนก่อน เปิดรีโมทปุ๊บ เสียบโดรนจริงๆ ใส่อย่างนี้น่าจะดีกว่านะ เอาหัวไว้ข้างหน้ามันจะได้ตืดๆโอเค ทีนี้ก็มา search สัญญาณนะครับ กดค้างหนึ่งที โอเคครับ ในแว่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 7.9 นะครับ ข้างล่างซ้ายนะ คือ สำคัญอย่าเล่นต่ำกว่า 7.4 นะครับ โดยประมาณแต่ว่าถ้า push มากๆก็ประมาณ 7 ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณ LQ เห็นไหมข้างซ้าย จะมี9/100นะครับ ถ้าเกิดสัญญาณอยู่ที่9/100นี่ถือว่าโอเคดีมากนะครับ ก็สามารถที่จะบินต่อได้เรื่อยๆ ตัวนี้เป็นคลื่น ELRS เพราะฉะนั้นสามารถที่จะบินได้ค่อนข้างไกลมากนะครับ ก็จะตัวรีโมทกับตัวโดรนเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะบินได้ถึงกิโลหนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะ <laughs> ประมาณ 500 เมตรพอนะเพื่อความปลอดภัยนะจะไม่หล่นหาย แต่ว่าถ้าจะบินจริงๆก็สามารถทำได้นะครับ นะโอเค จะมาขอบอกเกี่ยวกับโหมด ในตัวรีโมทนิดนึงนะครับ
Telemetry lost.
ในตัวรีโมทเนี่ย ถ้าเรากดไปที่ System นะครับ เข้าไปที่ ELRS นะเราจะเห็นว่ามันมีโหมดที่ชื่อว่า TX Power นะครับ แนะนำว่าตั้งไว้ประมาณ 500 นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นในบ้านเนี่ยแค่ 100 ก็เกินพอละ ผมตั้งไว้ 250 มากสุด max สุดคือ 1,000 นะครับ ก็จะทำให้คลื่นระหว่างตัวรีโมทกับโดรนเนี่ยแรงมากๆนะครับ ก็จะไม่มีการหลุด ในการบินนะครับ เดี๋ยวจะลอง arm ให้ดูนะครับ ก็เปิดรีโมทเนาะ
Telemetry recovered.
แล้วก็ก่อนเล่นนะครับ ปัดทุกอย่างขึ้นบนหมดนะครับ ขึ้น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 นะครับ อันนี้ก็ขึ้น นี่ก็ขึ้นนะครับ คันเร่งอยู่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็กด arm อีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มบินแล้วนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโหมดนิดนึงนะครับ โหมดเนี่ย เราจะ มี 3 โหมดด้วยกันนะครับ
Telemetry lost.
ของเจ้าตัวโดรน โหมดแรกเนี่ยก็คือ switch ตัว SC เนี่ยอยู่บนสุดนะครับ เราจะเรียกว่าโหมด angle เวลาเราดันคันเร่งไปข้างหน้านะครับ โดรนก็จะไปข้างหน้าด้วย นะดัน stick ข้างขวานะครับไปข้างหน้า โดรนก็จะไปข้างหน้า แต่พอเราปล่อยปุ๊บ โดรนก็จะเด้งกลับมานะครับ มันก็จะพยายามรักษาตัวระดับ ไว้นะ เพื่อให้ มันประคองตัวเองได้นะครับ ถ้าเป็นอันที่2นะครับ โดรนจะสามารถไปได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรากดสุดปุ๊บ โดรนตีลังกาหนึ่งทีนะครับ มันก็ตีลังกาไปข้างหน้าหนึ่งทีหรือข้างๆนะครับ แล้วแต่ว่าเรา กดไปทางไหน ถ้าเป็นโหมดสุดท้ายนะครับ มาล่างสุด เราก็ ถ้าเราไปข้างหน้าปุ๊บ เราปล่อย โดรนก็ยังค้างอยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะดึงให้มันกลับมา มันถึงจะถอยหลังกลับมานะครับ อันนี้คือเรียกว่าโหมด manual หรือ acro นะครับ ก็คือบิน ยากนิดนึง แต่ว่าจะสามารถบินดิ่งอย่างนี้ได้นะครับ เวลาไปตึกสูงๆ สามารถดิ่งลงได้ ก็คือต้องใช้โหมดนี้นะครับ โอเค อันนี้คือเกี่ยวกับโหมดของโดรนคร่าวๆนะครับ วิธีการ save โดรนนะครับ ก็ถ้าเกิดชนนะครับ แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันตกตรงไหน หรือว่ามันชนอะไรให้รีบ disarm นะครับกดออกให้มันเครื่องมันดับนะ แล้วก็ ทีนี้พอมันตกมาแล้วเราค่อย arm ใหม่แล้วบินขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไปบินใกล้ๆผ้าม่านในบ้านนะครับ มันจะ ดูดตัวเองเข้าไปกับผ้าม่าน เพราะฉะนั้นให้รีบกด disarm นะครับ เพื่อ save ตัวมอเตอร์ไม่ให้มัน ไปพันอะไร แล้วก็ทำให้มอเตอร์เสียนะครับ อันนี้ก็จะ save โดรนได้เยอะนะ โดรนเองค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับ ปาลงจากตึก 3 ชั้นก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างทนมาก นะถือว่าเป็นโดรนที่ดีมากนะครับ บินได้ทั้งนอกบ้านและในบ้านนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามก็ไลน์มาถามได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ พูดต่อเกี่ยวกับเรื่องรีโมทนิดนึงนะครับ รีโมทมี USB ข้างล่างนะครับ ใช้ชาร์จนะครับ Type C USB ข้างบนเนี่ยเราใช้สำหรับเล่น Simulator นะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นซิมก็คือสามารถเสียบ Type C ตรงนี้เข้าคอมแล้วก็สามารถเล่น Simulator ได้นะครับสำหรับรีโมทนี้ ตัวแว่นเนี่ยด้วย มี AV out ด้วยนะครับ สามารถที่จะต่อขึ้นทีวีได้นะ มีสายเข้ามาให้ในกล่องเป็นสาย AV 3 สีนะครับ แดงขาวเหลืองนะ เสียบตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้าทีวี สามารถที่จะเอาภาพจากแว่นเนี่ยขึ้นทีวีได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับ โอเคครับ อันนี้วิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็คือเราจะเสียบแบตเข้าไปที่ตัว charger ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็พอมันเป็นสีแดงก็คือเริ่มชาร์จแล้วเราเลือก LiPo เฉยๆนะครับ แค่นี้เองนะแล้วก็รอจนมันสีเขียว น่าจะประมาณ 20 นาทีนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามอันนี้ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย เสียบปุ๊บใช้ได้เลยครับ